ไพ่ Jitdermtae ชุดนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยภาพร่วมสมัยที่สวยงาม และมีสีสันที่สดใส มีจำนวนถึง 99 ใบค่ะ หน้าไพ่เนี่ยจะมีความหมายที่ละเอียดแล้วก็ลึกซึ้ง ซึ่งสามารถตีความหมายได้หลากหลายวิธี โดยใช้จิตใจของเรานะคะในการเชื่อมโยง มีต้นกำเนิดมาจากหลายวัฒนธรรม และก็มีรากฐานนะคะมาจากไพ่ทาโร่และได้รับการพัฒนาเพิ่มขึ้น เพื่อเป็นเครื่องมือสำหรับการค้นหาตัวเอง แล้วก็เยียวยาจิตใจค่ะ หน้าไพ่นะคะจะมีแถบสีแล้วก็มีตัวเลขกำกับครบทุกใบ ขนาดจับนะคะพอดีมือค่ะ จะมีข้อความคำทำนายสั้นๆให้เรียบร้อย ที่สำคัญนะคะ มีอีบุ๊กค่ะ ที่จะอธิบายถึงอารมณ์ของภาพ รายละเอียดต่างๆ หรือความหมายต่างๆ รวมทั้งมีคำทำนายด้านการงาน การเงิน ความรัก และคำแนะนำเพื่อนำไปปรับแก้ไขเรื่องที่พบครบทั้ง 99 ใบค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดทั้ง 7 วันเกิดโดยใช้ไพ่ Jitdermtae นะคะทำนายในเรื่องของการงานการเงินความรัก และสิ่งที่ควรระมัดระวังประจำวันที่ 1 ธันวาคมถึง 15 ธันวาคมปี 2568 ติดตามรับฟังกันได้นะคะ ว่าดวงชะตาของคนเกิดทั้ง 7 วันเกิดเป็นคำทำนายจากไพ่ Jitdermtae ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับคลิปแรกนะคะ จะเป็นคำทำนายของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ท่านใดที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะอาจารย์ขอให้ทุกคนนะคะ อธิษฐานจิตค่ะอาจารย์สับไพ่9ครั้งเลือกไพ่12ใบค่ะถ้าพร้อมมาเริ่มนะคะ 1 2 3 4 5ค่ะ 6 7 8 9หลังจากนั้นก็เลือกไพ่12ใบค่ะคำทำนายนี้ค่ะเป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงค่ะ ว่าเป็นดวงชะตาของคนเกิดวันอาทิตย์ท่านใดท่านใดรับฟังอยู่ แล้วก็ต้องการดวงส่วนตัวเจาะในเรื่องของมุมมองหรือเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อวางแผนกับเรื่องราวที่เข้ามาในดวงชะตาของตนเองนะคะ จากไพ่ Jitdermtae นะคะ สอบถามเรื่องการดูดวงมาได้ในช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้นะคะ และท่านที่สนใจในเรื่องการเรียนไพ่ Jitdermtae ค่ะ เรียนรู้ง่ายเข้าใจง่ายใช้งานได้ทันทีนะคะ อาจารย์ในเรื่องการทำความเข้าใจ แล้วก็นำไปใช้งานเพราะว่าหน้าไพ่ของ Jitdermtae เนี่ยจะมีข้อความคำทำนายให้เรียบร้อยเลยนะคะ และที่สำคัญไพ่ Jitdermtae เนี่ยอาจารย์เป็นผู้ออกแบบและประพันธ์ไพ่เองทั้งหมดนะคะ1ชุดมี 99 ใบนะคะ 99 อารมณ์ เหมาะสำหรับทุกคนนะคะ ไม่มีพื้นฐานก็เรียนรู้ได้ เพราะไม่จำเป็นต้องใช้วันเดือนปีเกิดหรือเวลาเกิดใดๆนะคะ ท่านใดที่กำลังเข้าสู่วงการไพ่หรือต้องการคู่มือค่ะ คู่มือในการหาคำตอบกับทุกๆเรื่องในแต่ละวันก็ใช้ไพ่ Jitdermtae ของอาจารย์เสมือนเป็นคู่มือประจำบ้านได้เลยนะคะ ใครสนใจเรียนรู้ร่วมกันอย่างไรสอบถามรายละเอียดได้ในช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะเรียงหน้าไพ่แถวบน6แถวล่าง6นะคะ ต้องบอกกันว่า <coughs> คนเกิดวันอาทิตย์คะ วันอาทิตย์เนี่ยมีความเด็ดเดี่ยวมีความเข้มแข็งมีความกล้าหาญนะคะและนิสัยของเขาเนาะชัดเจนมีความเป็นผู้นำเด็ดขาดด้วยค่ะเมื่อตัดสินใจทำสิ่งใดก็ตามก็ลงมือทำสิ่งนั้นจนพบความสำเร็จรักเกียรติยศรักชื่อเสียงค่ะนี่ความเป็นตัวตนของคนเกิดวันอาทิตย์นะชอบช่วยเหลือคนด้วยมีความสามารถเก่งเรื่องการใช้คำพูดเจรจาด้วยนะคะหรือเป็นคนมีทักษะในการสื่อสารคำพูดเจรจาเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำที่โดดเด่นทีเดียวค่ะแต่ก็ออกแนวใจร้อนนิดนึงนะและนี่คือหน้าไพ่ของคุณค่ะคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนธันวาคมเริ่มต้นจากแต่ละตำแหน่งก่อนแล้วกันนะคะตำแหน่งที่1ตัวตนของคุณในคำว่าผู้ให้นั่นหมายถึงว่าสถานการณ์ต่างๆในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมหรือปลายปีนะคะคุณจะมีในเรื่องของการ support ช่วยเหลือจากใครบางคนหรือตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่เข้าไปช่วยเหลือ support ใครอยู่ก็ได้หรือคุณได้รับก็ได้นะคะเป็นเรื่องของการดูแลเอาใจใส่สนับสนุนอุปถัมภ์ในเรื่องต่างๆที่ปรารถนาที่รอคอยอยู่หรือมีข่าวดีจากผู้ใหญ่หรือมีใครบางคนอุปถัมภ์ support คุณนะมาดูตำแหน่งเรื่องการงานการกระทำกันหน่อยค่ะเป็นตำแหน่งคำว่าเรียนรู้อำนาจอดทนเอาใจใส่เหมือนช่วงนี้คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะต้องเปิดใจเรียนรู้หน่อยนะคะกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นกับทุกเรื่องที่เข้ามาเนาะอย่าใช้อารมณ์นะคะใช้ความอดทนหน่อยละกันค่ะประคับประคองกับทุกเรื่องทุกสถานการณ์หรือโอกาสต่างๆในเรื่องของการงานที่จะมีเข้ามาจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคุณอยู่ละกันค่ะใครที่กำลังรอในเรื่องของการงานหรือการกระทำอยู่จะมีคนยื่นโอกาสให้แต่คุณต้องเปิดใจเรียนรู้นะคะแล้วก็ใช้ความอดทนมุ่งมั่นทุ่มเทนะคะกับเรื่องการงานหรือการกระทำนั้นๆให้เต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถโอกาสมาถึงแล้วค่ะอาจจะมีดวงมีข่าวดีในเรื่องของการกระทำหรือการงานเกิดขึ้นก็ได้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ support สนับสนุนค่ะเรื่องของการเงินค่ะ เป็นคนหาเงินเก่งนะแต่ก็ใช้เงินเก่งนะคะเป็นคนหาเงินเก่งใช้เงินเก่งแล้วก็อาจจะต้องระวังในเรื่องรายจ่ายอะไรบางอย่างฉับพลันนะคะที่คาดไม่ถึงระวังเรื่องของการเงินหน่อยนะคะมีเงินไหลออกค่อนข้างเยอะวางแผนเรื่องการเงินดีๆนะคะอะไรที่ไม่จำเป็นต้องตัดนะคะใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นงดการลงทุนทุกรูปแบบนะคะเรื่องการเงินไม่ค่อยโดดเด่นในเรื่องของลาภลอยหรือว่าอื่นใดเนาะในเรื่องการวางแผนการเงินต่างๆมีเงินเข้ามาก็จริงค่ะแต่รายจ่ายก็เยอะออกเช่นกันเป็นการจ่ายเพื่อปรับเปลี่ยนแก้ไขเหตุการณ์ต่างๆเรื่องราวต่างๆที่มีเข้ามาเหมือนทุนต้องเอาเงินไปแก้ไขเรื่องนั้นเรื่องนี้ค่ะก็วางแผนลำดับดีๆนะคะใช้ความใจเย็นหน่อยแล้วก็อดทนหน่อยละกันช่วงนี้เงินไม่ค่อยสะพัดระวังการเงินติดขัดนะคะเรื่องของความรักคนมีคู่ค่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างขึ้นในครอบครัว ในความสัมพันธ์ของคุณอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่กับเรื่องทุกเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นอยู่หรือเป็นจุดเปลี่ยนแปลงเป็นความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือ สถานการณ์ในครอบครัวค่ะไม่เหมือนมันมีการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่หรือเป็นเรื่องของการพูดคุยปรับความเข้าใจหาทางออกกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่เหมือนมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องประคับประคองกับเหตุการณ์ต่างที่มีเข้ามาอย่าใช้อารมณ์นะคะ คนโสดค่ะยังคงต้องโสดต่อไปนะคะเหมือนมีคนเข้ามาก็ยังดูรักอิสระหรือไม่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดูไม่จริงจังเท่าไหร่มาแล้วก็ไปไปมามาค่ะยังไม่ต้องการให้มีใครมาครอบครองบังคับกะเกณฑ์เอาเป็นว่าเรื่องความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดไม่ค่อยลงตัวประคับประคองหัวใจตัวเองนะคะสิ่งที่ควรระมัดระวังสุขภาพร่างกายช่วงนี้ค่ะระวังเรื่องของรายจ่ายเหตุการณ์ฉับพลันบางอย่างจะมีเรื่องการจ่ายเงินบางอย่างการปรับแก้ไขเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นการเดินทางการเคลื่อนตัวต่างๆนะคะก็ให้วางแผนดีๆค่ะช่วงนี้เหมือนต้องอาศัยความอดทนแล้วก็ต้องเน้นเรื่องการเรียนรู้อะไรใหม่ๆรอบตัวอย่างต่อเนื่องนะคะคุณต้องเปิดใจรับจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณและการหยิบยื่นโอกาสบางอย่างให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนคุณทุกรูปแบบทุกอย่างที่คุณปรารถนาแล้วกันเอาเป็นว่าเปิดใจรับและสิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นมีเข้ามามีคนช่วยอยู่นะใจเย็นกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นอาจารย์เป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์กับสถานการณ์ต่างๆในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักแล้วกลับพบอาจารย์ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไพ่ Jitdermtae ชุดนี้นะคะจะประกอบไปด้วยภาพร่วมสมัยที่สวยงามและมีสีสันที่สดใสมีจำนวนถึง99ใบค่ะหน้าไพ่นะคะจะมีแถบสีแล้วก็มีตัวเลขกำกับครบทุกใบ ขนาดจับนะคะพอดีมือค่ะจะมีข้อความคำทำนายสั้นๆให้เรียบร้อยที่สำคัญนะคะมีอีบุ๊กค่ะที่จะอธิบายถึงอารมณ์ของภาพรายละเอียดต่างๆหรือความหมายต่างๆรวมทั้งมีคำทำนายด้านการงานการเงินความรักและคำแนะนำเพื่อนำไปปรับแก้ไขเรื่องที่พบครบทั้ง99ใบค่ะ